ใช้มือเลย จะได้อร่อย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาแกงหน่อไม้นะครับ น้ำยานางลงไป โอ้ มันคือเข้มข้นแท้ เอาไป เอามาใส่หน่อไม้นะครับ อันนี้ปรุงก่อนล่วงหน้าเลย ใช้มือเลย จะได้อร่อย เต็มหม้อแน่นอนวันนี้ กลัวแต่หม้อเล็ก น้ำเดือดก่อน ใส่พริกนะครับผม คน เอาต่อมาพ่อแม่พี่น้องใส่เป็นกระดูกหมูนะครับผม กระดูกหมูกิโลหนึ่งครับผม ซื้อเมื่อเช้านี่ก็ไม่แพงหรอกครับ ประมาณ 50 บาทเลยครับ เอาใส่กระดูกหมูแล้วนะพ่อแม่พี่น้อง คนก่อน แกงหน่อไม้เนี่ย โอ้โห สามคนจะกินหมดไหมเนี่ย มาเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อ แกงหน่อไม้ มาจวดนำกัน จะได้ปิดฝาหม้อเลยนะ อันนี้อะไรเนี่ย เกลือเนาะ โอ้ ใส่นิดเดียวพอเกลือเนี่ย ใส่เกลือนะครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเค็มเอา อันนี้ใส่ชูรสครับผม เอาหนึ่งช้อนแล้วชูรส สอง หม้อใหญ่ก็เลยใส่สาม พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หัวล้นเลย สาม พอ ต่อมาใส่ปลาแดกเด้อครับผม เป็นปลาร้าครับ เนี่ย ใส่หลายแซ่บหลาย คนมึงก็เป็นยังไง น่าสิแซ่บอยู่ดอกแกงหน่อไม้วันนี้ มันหลายเชฟโพด <laughs> เบื้องซ้ายเบื้องขวาเชฟนี่ยิ้มอยู่แต่บ่เว้าจักเทื่อ อยากเห็นหน้าเชฟบ่ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเด้อทุกคน อ่ะ พอ พอ หูหนูนะครับผม เฮ็ดกระตั้นหน่อยเด้อครับผม ดูครับพ่อแม่พี่น้อง น่ากินมากเลยเนี่ย สุดยอดเลย ต่อมาก็ใส่เป็นหมากบวบนะครับ หมากบวบบ้านเฮาแล้วครับผม พ่อแม่พี่น้อง สุดยอด มาเด้อทุกคนเด้อ แกงหน่อไม้นะครับวันนี้ คนก่อน โอ้ น้ำอยากน้อยว่ะ น้ำน้อย ตายตาย ใส่ผักอีแงงนะครับพ่อแม่พี่น้อง ใส่ลงไป เสร็จแล้วนะครับขั้นตอนนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือมีแต่กินนะครับผม มาเลิกเลยเนาะสุดยอดจริงๆไม่อยากจะคิดสภาพ จะกินหมดไหมเนี่ยมาเด้อ FC ทุกคนเด้อครับผม เดี๋ยวหาว่าผมบ่ชวนนะแกงหน่อไม้นี่ครับ เต็มหม้อเลย สุดยอด ใส่กระดูกหมูครับกระดูกหมูกิโลหนึ่งเช้านี่ไปซื้อ ที่ตลาด ตี 5นะลงทุนอะตื่นนอนไปซื้อเนี่ย โอ้โห มาเด้อครับทุกคน นวลๆแล้วกัน จวดๆเลย งานนี้ เดี๋ยวชิมดูก่อนแกงหน่อไม้บ้านเล่านี่เขาใส่น้ำตาลนะพ่อแม่พี่น้องวะ บ้านเจ้าเคยใส่บ่น้ำตาล ถ้าบ้านไหนเคยแกงหน่อไม้ใส่น้ำตาลด้วยฝากคอมเมนต์มาด้วยนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย บ้านเล่านี่เขาใส่ อันนั้นน้ำตาลเนาะ แต่บ้านหนองบัวน้อยเนี่ยบ่ใส่แล้วน้ำตาล สุดยอดสุดยอดเทสดูดิหน่อไม้ ลองเทสดูเถอะนะ สุดยอด ลองเทสดูกระดูกหมูเนี่ยเป็นอะไรเปื่อยแล้วบ่ มาเด้อ FC เด้อลองเทสดูครับ อะไร สุดยอดยอด มาเด้อทุกคนเด้อบ๊ายบายครับจบคลิปแค่นี้ก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมปิดฝาหม้อแล้วบ๊ายบาย ใส่ผักอีแงงนะครับพ่อแม่พี่น้อง ใส่ลงไป เสร็จแล้วนะครับขั้นตอนนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือมีแต่กินนะครับผม มาเลิกเลยเนาะสุดยอดจริงๆไม่อยากจะคิดสภาพ จะกินหมดไหมเนี่ยมาเด้อ FC ทุกคนเด้อครับผม เดี๋ยวหาว่าผมบ่ชวนนะแกงหน่อไม้นี่ครับ เต็มหม้อเลย สุดยอด ใส่กระดูกหมูครับกระดูกหมูกิโลหนึ่งเช้านี่ไปซื้อ ที่ตลาด ตี 5นะลงทุนอะตื่นนอนไปซื้อเนี่ย โอ้โห มาเด้อครับทุกคน นัวๆ ด้วยกัน จวดๆ เลย งานนี้ เดี๋ยวชิมดูก่อน แกงหน่อไม้บ้านเรานี่เขาใส่น้ำตาลนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ้านเจ้าเคยใส่บ่น้ำตาล ถ้าบ้านไหนเคยแกงหน่อไม้ใส่น้ำตาลด้วย ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย บ้านเรานี่เขาใส่อันนั้นน้ำตาลเนาะ แต่บ้านหนองบัวน้อยเนี่ยบ่ใส่แล้วน้ำตาล สุดยอด สุดยอด เทสดูดิ หน่อไม้ ลองเทสดูเห็ดนะ สุดยอด ลองเทสดูกระดูกหมูเนี่ยเป็นอะไร เปื่อยแล้วบ่ มาเด้อ FC เด้อ ลองเทสดูครับ อะไร สุดยอด ยอด มาเด้อทุกคนเด้อ บ๊ายบายครับ จบคลิปแค่นี้ก่อนครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม ปิดฝาหม้อแล้ว บ๊ายบาย